ความสุขสร้างได้ด้วยตัวเรานะคะ ทำได้ง่ายๆด้วยการที่เรา ศึกษา ธรรมะนะคะ ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งนะคะ ก็เราก็จะมาดูว่าธรรมะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ในเรื่องอิทธิบาทสี่นะคะ อิทธิบาทสี่ก็จะประกอบไปด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ฉันทะก็คือความรักความพอใจในงาน เพราะฉะนั้นจึงต้องสำรวจตนเองก่อนว่ามีความชอบหรือศรัทธางานด้านใด แล้วมุ่งไปในเส้นทางนั้น อาจเริ่มต้นง่ายๆด้วยการตั้งคำถามกับตัวเอง เช่น ฉันทำงานเพื่ออะไร ฉันมีความสุขหรือไม่ หรือไม่หากงานที่ทำอยู่ไม่ใช่งานที่รักเสียทีเดียว เผื่อเราจะได้มีเวลาค้นหาและปรับเปลี่ยนตนเอง หรือปรับศรัทธาของตัวเองให้เข้ากับงานที่ทำอยู่ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่างานแต่ละอย่างนั้นไม่มีทาง ใครที่จะ ชื่นชอบไปทั้งหมดทุกกระบวนการ ดังนั้นถ้าคุณพอใจที่จะทำและมีความสุขกับงาน เชื่อว่างานที่คุณทำอยู่ต้องออกมาดีแน่ๆข้อนี้เลยนะคะ ก็คือหลักง่ายๆ บางทีเราอาจจะต้องทนทำงานที่ เราไม่ได้ที่จะอยากเลือกเสียทีเดียว แต่ก็ต้องทำเพื่อเงินเดือน อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราพยายามอดทน แล้วก็เลือกที่จะ ทำงานตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อน เพื่องานที่เราชอบ และงานที่เรา อยากลองทำ หรือเพราะว่าเราคิดว่าเรา ทำแล้วเราน่าจะมีความสุข อาจจะต้องยอมแลกกับเงินเดือนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องอดทนนะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือวิริยะ คือความขยันหมั่นเพียรกับงานที่ทำนะคะ งานทุกอย่างจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความหมั่น เพียร ความขยันหมั่นเพียร วิริยะจึงเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ ยิ่งคุณขยันเท่าไหร่ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ มันก็มีมากเท่านั้น ที่สำคัญความวิริยะเกิดขึ้นได้ด้วยความรักในงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตดูว่าอะไรที่เราทำด้วยความรักงานที่เราอยากทำเราจะมีความอดทนความขยันความมุ่งมานะมากนะคะ นั่นก็คือ จากฉันทะก็คือพอใจในงานและวิริยะก็ไม่ใช่การทำงานแบบเอาเป็นเอาตายนะคะ แต่เป็นการหมั่นฝึกฝน ตนเองให้มีความรู้ความสามารถทักษะความชำนาญที่เพิ่มมากขึ้น นะคะ นั่นก็คือความขยันหมั่นเพียรค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือ